ข้อเข่าเสื่อม เวลามันปวด มันเดินไม่ได้ เหมือนไม่มีน้ำมันหล่อลื่นเลย เหมือนกระดูกมันจะเสียดสีกัน แล้วเวลาเดินลุกขึ้นเดินเนี่ย มันจะเจ็บมาก เจ็บมาก แต่ตอนกลางคืนเนี่ย เวลาเรานอน เราจะลุกไปเข้าห้องน้ำกลางคืนเนี่ย มันพื้นอ่ะ เท้าอ่ะ เหยียบพื้นอ่ะ เจ็บมาก
ครับ
ต้องให้คนพยุง
ให้พยุงเลย
ใช่
ครับ แล้วอาการแบบนี้เป็นมาประมาณกี่ปี
15 ปี
15 ปีเลย
ใช่
ครับ
โอ้ถ้ามันปวดมาเนี่ย มันไม่ใช่ปวดเฉพาะเข่า
ครับ
มันจะปวดไปทั้งตัว เส้นเอ็นเนี่ยเจ็บไปหมดเลย
เจ็บทั้งตัวเลย
ต้นคอเนี่ย กระดูกกระดิกไม่ได้เลย
แบบประมาณว่าแบบหันนี่แบบตึงหมดเลย
หันไม่ได้ไม่ได้ ตึง
ตึงเลย
ใช่
มารู้จักสมุนไพรคู่นี้ คือลูกสั่งซื้อมาให้กิน ตอนกินตอนแรกเนี่ย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเพราะว่ากินมาหลายอย่าง
กินมาหลายอย่าง
ใช่
ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแม่กินต่อเนื่องมาเนี่ย ประมาณกี่เดือนละ
ประมาณ5 เดือน
ประมาณ5 เดือน แต่ที่รู้สึกดีขึ้นเนี่ย ประมาณ
5 วัน
5 วัน
หลับง่ายมาก หลับดีมาก
แล้วเวลาตื่นเป็นไงบ้างครับ
สดชื่น ไม่งัวเงีย
ไม่งัวเงีย
ร่างกายมันก็รู้สึกว่ามันไม่เจ็บตรงไหนเลย มันก็เบาอ่ะ มันก็เดินได้คล่อง
ครับ ครับ อาการปวดเข่าตอนนี้มีอยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
สังเกตตัวเองทุกวัน
ครับ
ว่าขนาดเรากินยาทุกวันทุกวันเนี่ย มันยังรู้สึกวันไหนมันอยากเจ็บมันก็เจ็บเนาะ
ครับ
แต่พอมาดื่มสองอย่างนี้ มันแม่ก็สังเกตทุกวัน มันไม่เจ็บสักวัน วันไหนมันจะเจ็บอีก วันไหนมันจะเจ็บอีก ก็สังเกตทุกวัน แต่มันก็ไม่เจ็บ
ครับ
มันก็เดินได้คล่อง
ครับ
ไปไหนคนก็ทักว่าเดินเร็วขึ้น
ครับ
เดินง่ายขึ้น เดินคล่อง
เข่าดังก๊อบแก๊บมีไหมตอนนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
แล้วอาการที่แบบเหมือนมีเข็มเจ็บแทงนี่
ไม่มี ไม่มี
ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็น